พูดถึงกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะฮะเพื่อนๆทุกคนที่กำลังรับชมอยู่นะครับ เพื่อนๆอาจจะมีเพื่อนๆหลายคนนะฮะอยากจะทราบว่ากางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยเลขกระดุมเลขที่อยู่หลังกระดุมแต่ละเม็ดเนี่ยนะฮะ มาจากประเทศไหนแล้วก็ประเทศอะไรนะฮะในกรณีที่เราสั่งซื้อกางเกงยีนลีวายมานะฮะกางเกงยีนลีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง มานะฮะ ในกรณีที่ไม่เห็นป้ายแคร์นะฮะจริงๆแล้วป้ายแคร์เขาจะบอกรายละเอียดทุกอย่างนะครับเกี่ยวเกี่ยวกับกางเกงตัวนั้นๆนะฮะ ว่ามาจากประเทศไหนผลิตเมื่อปีอะไรนะฮะ ในกรณีที่เราไม่มีป้ายแคร์เนี่ยเราจะหาดูได้ยังไงว่ากางเกงตัวไหน มาจากประเทศอะไรนะฮะเรามีจุดสังเกตที่เลขกระดุมนะฮะเลขหลังกระดุมนะฮะเพื่อนๆทุกคนจากกางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งตัวนี้นะฮะเลขหลังกระดุมสามเจ็ดห้าเจ็ดนะฮะ เลขหลังกระดุมสามเจ็ดห้าเจ็ดจะมาจากประเทศอะไรนะฮะแล้วก็ผลิตในช่วงปีไหนนะฮะในคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูที่ป้ายแคร์กันครับมีคำตอบที่คลิปนี้นะฮะ ที่ป้ายแคร์กางเกงตัวนี้นะฮะขออนุญาตแจ้งขนาดวัดจริงด้วยนะครับ กางเกงยีนตัวนี้นะฮะรหัสหนึ่งร้อยแปดสิบแปด Made in Egypt นะเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ขนาดวัดจริงเอวสามสิบแปดนิ้วยาวทั้งตัว สี่สิบสามจุดสอง นิ้วปลายขาเก้านิ้ว ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ กางเกงตัวนี้จะผลิต ก็คือกางเกงตัวนี้มาจากประเทศอียิปต์นะฮะเลขหลังกระดุมสามเจ็ดห้าเจ็ดมาจากประเทศอียิปต์นะฮะเพื่อนๆทุกคนแล้วก็จะผลิตในปีไหนนั้นเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะฮะที่ป้ายแคร์นะฮะ ตัวกางเกงตัวนี้นะจะเป็นป้ายแคร์หนึ่งใบนะฮะน่าจะเป็นยุคกลางๆนะฮะถ้าเป็นป้ายแคร์หนึ่งใบส่วนใหญ่ก็จะเป็นยุคกลางๆนะครับผม เลขหลังกระดุมสามเจ็ดห้าเจ็ดนะฮะ ผลิตที่ปีไหนใช่ไหมครับ จะอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับด้านกางเกงก่อนนะฮะเพราะว่าป้ายแคร์เขาจะเย็บกลับมาอีกด้านหนึ่งนะฮะ วันเดือนปีที่ผลิตกางเกงตัวนี้นะฮะคือตรงนี้นะฮะ ผลิตที่สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ สามสิบเจ็ดก็คือสัปดาห์ที่สามสิบเจ็ดนั่นเองนะฮะสัปดาห์ที่สามสิบเจ็ดปีสองพันสิบนะฮะ ก็เฉลยนะครับ เลขหลังกระดุมสามเจ็ดห้าเจ็ดนะครับผลิต ที่ ผลิตเมื่อปี สองพันสิบนะฮะสองศูนย์หนึ่งศูนย์นั่นเองนะฮะสัปดาห์ที่สามสิบเจ็ดนะฮะปีสองศูนย์หนึ่งศูนย์ฮะ Made in Egypt นะฮะเป็นงานประเทศอียิปต์นะฮะแล้วก็ผลิตเมื่อปี สองพันหนึ่งร้อยสิบนั่นเองนะฮะนี่คือที่มาของเลขหลังกระดุม สามเจ็ดห้าเจ็ดนะฮะก็ พาเพื่อนๆมาดูกันนะฮะแล้วก็มาให้ความรู้เกี่ยวกับเลขหลังกระดุมนะฮะเพื่อนๆคนไหนอยากจะทราบว่า เลขเลขหลังกระดุมที่กางเกงตัวที่เพื่อนๆซื้อมาเนี่ยมาจากปีไหนถ้าเพื่อนๆ search ไปก็จะมาเจอคำตอบที่นี่นะฮะที่ช่องของผมนะฮะจะได้ลง ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกางเกงยีนลีวายรุ่นห้าศูนย์หนึ่งที่เราขายเนี่ยไว้ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องของเราดูนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็รบกวนขอฝากติดตามช่องนะกดติดตามกด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขนาดตามป้าย ดับเบิลยู สามสิบแปด แอล สามสิบสอง L ดับเบิลยู สามสิบแปด ก็คือ ขนาด ของเอวนะฮะที่จากทางโรงงานผู้ผลิตมามาตรฐานของทางโรงงานผู้ผลิตแจ้งมานะฮะซึ่งจะไม่ใช่ขนาดวัดจริงนะถ้าเราซื้อกางเกงยีนลีวายเนี่ยเราควรที่จะ ดูที่ขนาดวัดจริงเป็นหลักนะฮะว่าเอวเราวัดจริงได้เท่าไหร่นะฮะแล้วก็วัดจริงเอวกางเกงที่เท่าไหร่เราสั่งซื้อมาเนี่ยจะไม่พลาดเลยนะเราจะไม่พลาดกับสินค้าตรงนั้นเลยนะมันจะพอดีเป๊ะเลยแทบจะไม่ต้องใส่เข็มขัดเลยก็ว่าได้นะฮะอย่างเช่นเราวัดขนาดที่ตำแหน่ง ตำแหน่งเอวของกางเกงยีนเราอยู่ที่เอวจริงของเรานะฮะได้เท่าไหร่นะครับเราก็ ให้พ่อค้าแม่ขายนะครับพ่อค้าแม่ค้าวัด วัดจริงเอวตัวนั้นนะฮะเอวกางเกงตัวนั้นให้เรานะฮะเราสั่งมาก็จะไม่พลาดเลยนะฮะกางเกงตัวนี้นะครับเอววัดจริงสามสิบแปดนิ้วยาวทั้งตัว สี่สิบสามจุดสอง นิ้วปลายขาเก้านิ้วนะครับเลขกระดุมสามเจ็ดห้าเจ็ดมาจากประเทศอียิปต์ผลิตอยู่ในช่วงปีสองพันสิบนะฮะหรือคริสตศักราชสองพันสิบนั่นเองนะครับเพื่อนๆทุกคน โอเคครับกางเกงตัวนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็สามารถโทรมาติดต่อสอบถามพูดคุยกับทางแอดมินของผมได้เลยนะฮะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้า เต็มใจให้บริการลูกค้าเกี่ยวกับกางเกงยีนครับผมขอบคุณครับ